สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ หมูทอดกระเทียมนะครับ อันนี้คือ ตำกระเทียมให้แหลกนะครับ เราไม่ใช่กระเทียมสับแต่เราจะเป็นกระเทียมตำนะฮะ โอเคครับได้กระเทียมแล้ว หลังจากนั้น แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบเป็น หมู3ชั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมู2ชั้นหรือเปล่าครับ ชั้นที่3หายไปแล้ว หั่นนะครับ ก็ได้3ชั้นเรียบร้อยนะครับ มันลงไปครับ ไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ กระเทียมลงไปเจียวนะครับ กลิ่นกระเทียมนี่หอมมากครับ การทำอาหารไม่มีถูกผิดนะครับ แล้วแต่ความชอบของคนทำนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ที่ผมทำเองนะครับ เจียวกระเทียมให้พอหอมๆครับ พอมันเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับ เราจึงจะตักกระเทียมขึ้นมาพักไว้นะครับ โอเค เหลืองแล้วนะครับ เจียวนานเดี๋ยวมันไหม้นะครับ มันจะขม โอเคหลังจากนี้เราก็ใช้น้ำมันเก่านี่ครับในการ เอาหมูลงไปครับผม หมูมีน้ำครับแบบนี้
Okay.
กระเทียมที่เราตำนะครับไว้ ใส่เข้าไป ใส่ด้วยกันเลยครับ เป็นการผัดให้มันหอม ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวว่ามันอาจจะไหม้ก่อนได้นะครับ ผมจะใช้ไฟประมาณ 1,000 นะครับ โอเคใส่ซีอิ๊วขาวใส่หอยนางรมเข้าไปนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ผัดเลยครับตรงนี้ น้ำตาลนะครับใส่เข้าไปนิดนึง โอเคครับ น่าจะสุกเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะครับ ปิดเตาได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตัก หมูขึ้นมานะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็เตรียมกระเทียมที่ทำไว้ครับ โรยมันลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ สามชั้นทอดกระเทียม กระเทียมกรอบมาก ลองชิมกระเทียมกัน เดี๋ยวขอไปเตรียมข้าวสวยก่อนนะครับ